สวัสดีครับวันนี้เจอกันใช่ไหมครับ อ่ะมา ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ใกล้ๆครับ ตากล้องมือสมัครเล่นนะครับจากตอนที่แล้วไปต่อที่บ้านลูกค้า เอ่อแล้วใส่มอเตอร์นะครับมอเตอร์ ดี ซี ของฟูจิซึนะครับ ดี ซี สามร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ แปด พี นะครับ ปรากฏว่าฟิวส์ช็อตนะครับ ฟิวส์ขาด เลยนะครับ เออเสียงเรือเลยตากล้อง ปรากฏว่าฟิวส์สามแอมป์นี่ขาดไปเลยนะครับ ช่างแมวก็จะมาเช็คดูว่า เออเกิดอะไรขึ้นมากไหม แต่ ช่างแมวคิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับแค่ฟิวส์ขาด อ่าไม่ขาดนะครับเพราะช่างแมวใช้วัตต์เยอะ วัตต์ วัตต์มากกว่าเดิมนั่นเองครับของ R R ตัวนี้นะครับ ตัว สามจุดเก้า โอห์ม สิบ วัตต์นี้ไม่ขาดนะครับ วัดดูอีกทีกันน่าจะไม่ขาด ถ้ามันถ้าเขาขาดฟิวจะไม่ขาด ตั้งเลขหนึ่งนะครับคูณหนึ่ง โอ้ฐานนี้หลุดประจำเลย หลุดอีกแล้วครับท่าน ขาล็อกฐานไม่ดีเลย หลุดบ่อยมากนะครับ เอาเลื่อนนี่
แล้วตัวนั้นน่ะ
มันดิจิตอลดิจิตอล ใช่ไหมครับชอบหลุดนะครับ หลุดเป็นชีวิตจิตใจเลย สั่นสะเทือนหน่อยไม่ได้หลุด ติมิเตอร์ตัวใหม่เนี่ย โอเคขึ้นแล้วครับ เช็ค R นะครับ อาร์ หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ส่งมาแล้ว ใช่ไหม
อ่านะครับ มีโอห์มนะครับอ่า อ่าไม่ขาดแน่นอนนะครับ อืม อ่าไม่ขาดนะครับแล้วก็ ตั้ง exit นะครับเช็คไดโอดนะครับไดโอด เอา D D หนึ่งนะครับ อืม ไฟลบเนาะไฟลบ ไฟบวก
ใช่เหรอ
ไดโอด ขาไฟบวกครับไม่ช็อตนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับดี ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างอ่าขึ้นแล้วลงนะครับ วัดตรงคอม C ก็ได้ครับ ซี เจ็ด นะครับ
เอมี่
อืม
เอาเอาเก้าอี้นั้นมาให้หนูนั่งเร็ว นู่นหนูไปนั่งตรงนู้นเลย
อืม ขึ้นแล้วก็ลงนะฮะ zero ลงเรื่อยๆไม่มีอะไรช็อตนะครับ ก็จะคร่อมหลอดไฟดูอีกทีนะครับ เป็นที่ฟิวส์ขาดอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ฟิวฟิวฟิวตรงนี้ครับ F H F เอ้ย F H หนึ่ง นะครับ H หนึ่ง กี่หลอดไฟร้อยวัตต์เข้าไป โอเคครับ ก็จะเสียบ ไฟ test นะครับ test อีกแล้ว หนึ่ง L นะครับ แล้วก็ สอง N นะครับ มาฝั่งนี้กันจะได้เห็นชัดหน่อย เสียบปั๊บโอเคครับ
อืม
เสียบแล้วนะครับ ดังชึบ
จักรยาน
ตากล้องกลัวไฟ ตากล้องกลัวตากล้องกลัว เอาเป็นเป็นดิจิตอลนะครับเพื่อเห็นชัดนะครับ เหมือนกอรอบสองไงไม่รู้ อ่ะ ตั้งหนึ่งพันนะครับ เช็คไฟสามร้อยบวก สามร้อยนะครับ ซี เจ็ด นะครับโอเค มาแล้วครับ สามร้อยสี่โวลต์นะครับประมาณสามร้อยโวลต์ก็คือสามร้อยโวลต์เอง อ่าเช็คไฟตรงมอเตอร์นะครับ C ซี เอช สอง นะครับ อ่าก็มาแล้วนะครับ อ่า มาสามร้อยโวลต์นะครับสามร้อย เช็คเรียงตามขา อ่า ขา อ่า สมมติว่าเป็นขาหนึ่ง ขาสอง ขาสามแล้วนะครับ สิบสี่โวลต์นะครับ ขานี่ศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง สาม ขาสี่ศูนย์ ขาห้า สิบสี่โวลต์นะครับ น่า น่าจะเหมือนเมื่อวานนะครับ ปอดค่าไฟก็ได้ แต่หลอดนี่ยังไม่กระพริบนะครับ โอเค ไฟชุด เดี๋ยวนะ อ่า เช็คชุด สิบสอง โวลต์นะครับ อืม ฟิลเตอร์เนี่ยนี่พัน ตรงนี้ สี่สาม เอ้ย สี่ สี่สิบสาม อ่า มาละ สิบ ตัวนี้ สิบสี่ โวลต์นะครับ รีเลย์มาหรือยัง เห็นไหม อ่า ชัดไหม สี่
อืม
ไฟรอตรงรีเลย์นะครับ เค สี่ นะครับ มีแล้วนะครับ สิบสี่ โวลต์นะครับ โอเค ก็สรุปว่าไม่มีอะไรเสียหายมากนะครับ ก็ฟิวขาดนะครับ ฟิวขาด ก็สรุปว่า R เราได้ผลนะครับ ถ้ามีอะไรช็อตปุ๊บฟิวต้องขาด R เราดี อ่ะร้อนไม่ถึงเลย อาจารย์หนูหลับดีไหมเมื่อคืน อืม เราจะลองใส่ฟิวนะ ลองใส่ค่าน้อยๆก่อนแล้วกัน หนึ่งแอมป์นะครับ หนึ่งแอมป์ จะไหวหรือเปล่า ใส่หนึ่งแอมป์นะครับก่อน จริงต้องใส่สามแอมป์นะครับ ใส่น้อยๆก่อนเผื่อ เอาจริงมันมีอะไรเกิดขึ้น โอเค ดังชึบนะครับ เปิดดูซิ เดี๋ยวดูแป๊บนึงจะกระพริบป่ะ อ๋อ รีโมทก็ได้ ชัดเลย อ่าสั่งรีโมทได้นะครับ อืม อืม เต็มเลยตอนนี้เปิดปิด ไฟมันกระพริบอ๋อ มันกระพริบเพราะเราไอ้นี่ เอาเทอร์โมมานะครับเมื่อวานนี้มันจะกระพริบ โอเค นี้ supply เราก็เรียบร้อยนะครับ ลืมไปเมื่อวานนี้เซ็นเซอร์จับ thermo นะครับ ที่หลอดไฟกระพริบ ตอนนี้ก็ หน้าที่ต่อไปคือเช็คซ่อมมอเตอร์นะครับกี่นาทีเลย เก้าโอเคหยุดกันครับเดี๋ยวต้องดำเนินการตรวจเช็คซ่อมมอเตอร์อีกทีนะครับ เดี๋ยวขอหยุดภาพกัน